รู้ว่าสิ่งที่หนูพูดหรืออาจารย์เบียร์พูดสอดคล้องโดยข้ออรรถข้อวินัยหรือเปล่าแต่หนูก็นึกถึงคำพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าคาโวคุณนัง วัวควายมันก็ไปสำนักสู่สู่สำนักของวัวควายบัณฑิตไปสู่สำนักของบัณฑิตวัวควายก็ไปสู่สำนักของวัวควายมันก็เป็นเรื่องปกติจะให้วัวควายมันมาเข้าใจคำพูดบัณฑิตมันก็น่าจะยาก
อุ้ยตายเดี๋ยวก่อนนะจะให้วัวควายมาเข้าใจคำพูดบัณฑิตหมายความว่าไงใครเป็นวัวเป็นควาย
อ๋อมันไม่รู้หนูพูดอย่างนี้พูดคำสอนพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าท่านไม่สามารถชักจูงคนทุกคนได้หรอกท่านก็ชักจูงได้เฉพาะคนที่พร้อมรับฟังเป็นบัณฑิตเปิดใจรับฟังสิ่งที่เป็นคำตักคำเตือนที่มันคล้อยโดยอรรถโดยธรรมแต่นั่นแหละวัวควายมันไม่มีสติปัญญามากพอที่มันจะรับฟังฉะนั้นวัวควายตัวจ่าฝูงมันเดินไปไหนวัวควายมันก็จะตามตัวจ่าฝูงไปหน้าที่ของมันน่ะ
อืม
มันจะให้มันมาเดินเข้าสำนักบัณฑิตมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีสติปัญญา
คุณกำลังจะบอกว่าไอ้คนที่พูดแบบนี้เนี่ยมากล่าวหาแบบนี้เป็นเป็นพวกวัวควาย
เป็นวัวควายไงเอาถ้ามันมีสติปัญญาเขาก็จะต้องโต้แย้งเป็นข้อๆว่าสิ่งที่ดิฉันพูดสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดผิดถูกอย่างไรว่าในสิ่งที่พูดไม่ใช่มามุ่งโจมตีที่ตัวบุคคล
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมคะเออถ้าคนมีสติปัญญามากพออ่ะก็เขาก็จะต้องชี้แจงโต้แย้งในสิ่งที่เราพูด
อ่า แต่